ที่รับพระราชสารจากคณะราชทูตฝรั่งเศสของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตามในภาพคือที่ไหนระหว่างพระราชวังเมืองละโวที่ลพบุรีหรือที่พระราชวังหลวงที่กรุงศรีอยุธยาจากภาพสเก็ตคือภาพของวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด แรม หก ค่ำเดือน สิบเอ็ด โดยขออ้างอิงเอกสารดังต่อไปนี้จดหมายเหตุรายวันของบาทหลวงเดอซัวสีผู้ช่วยมองซีเออร์เลอเชอวาเลียเดอโชมองราชทูตของพระเจ้าลูอิสมหาราชที่สิบสี่กรุงฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาเจริญทางพระราชมัยตรีครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณกรุงศรีอยุธยาอมาตย์ตรีหลวงสันธานวิทยาสิทธิ์กำจายพลางกูลแปลและเรียบเรียงจดหมายเหตุได้กล่าวไว้ดังนี้ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะพรรณนาเรื่องราวทั้งนี้ให้ท่านฟังโดยละเอียดต่อเมื่อข้าพเจ้าได้ทราบนามและฐานันดรของข้าราชการไทยเหล่านี้แล้วโดยถี่ถ้วนประการใดก็ตามข้าพเจ้ามีความประสงค์จะเล่าให้ท่านฟังบ้างเล็กน้อยในวันนี้นับจำเดิมแต่เวลาเป็นต้นไปท่านราชทูตจัดแจงบรรจุพระราชสารลงไปในหีบทองคำเองแล้วเอาวางไว้บนพานทองซึ่งเหนือถาดทองคำอีกชั้นหนึ่งแล้วนำไปตั้งไว้บนโต๊ะในห้องระโหฐานอย่างเปิดเผยชั้นแรกมีออกยาสองนายซึ่งเป็นสมุหานายก มุหกลาโหมแห่งพระราชอาณาจักรนี้เข้ามาในห้องมีข้าราชการผู้ใหญ่ติดตามมาด้วยสี่สิบคนข้าราชการเหล่านี้เมื่อได้กระทำปัจจุคมนาการต่อท่านราชทูตแล้วก็บ่ายหน้าไปถวายบังคมพระราชสารพร้อมกันพอเสร็จพิธีแล้วก็เชิญพระราชสารมาส่งให้จนถึงมือข้าพเจ้าแล้วต่างก็พากันเดินเป็นขบวนไปสู่ท่าน้ำข้าพเจ้าเชิญพระราชสารเดินเคียงไปข้างซ้ายท่านราชทูตตลอดทางแล้วท่านราชทูตก็รับพระราชสารไปจากข้าพเจ้าไปประดิษฐานไว้บนเรือพระที่นั่งลำหนึ่งซึ่งปิดทองทั้งลำเรือลำนี้เห็นลูกหลวงก็จะไม่ได้ทรงเรือบรรทุกเครื่องราชบรรณาการตามไปข้างซ้ายเรือพระที่นั่งซึ่งเชิญพระราชสารแล้วมีเรือตระเวนคอยระวังระงับเหตุการณ์เคียงข้างขนานกันมาเป็นคู่คู่ตามมาในขบวนอีกแปดลำท่านราชทูตนั่งมาในเรือพระที่นั่งลำหนึ่งแต่ลำพังส่วนข้าพเจ้าก็นั่งมาในเรือพระที่นั่งอีกลำหนึ่งแต่คนเดียวข้าพเจ้าสวมเสื้อกำมะหยี่ดำมีคลิปและแถบใหญ่ๆติดทาบทั้งตัวพวกเราก็คอยมีเรือคอยระวังเหตุกำกับมาซ้ายขวาด้วยเหมือนกันยังมีเรือบัลลังก์ตามมาข้างหลังอีกสี่ลำในเรือนั้นมีสุภาพบุรุษซึ่งพระเจ้าอยู่หัวของเราแต่งตั้งให้เป็นพวกมาในคณะทูตมีเลขานุการเป็นต้นและในเรือบัลลังก์อีกสามลำพ้องของท่านราชทูตซึ่งติดตามท่านราชทูตมาแต่ประเทศฝรั่งเศสแต่ไม่เรียกว่าเป็นพวกในงบทูตนายสุราบาลของท่านราชทูตและทนายหน้าหอคนทั้งนี้แต่งกายสะอาดสะอ้านเรียบร้อยสง่าผ่าเผยทุกคนข้างหลังมีแตรงอนและนักการยี่สิบเอ็ดคนคนเหล่านี้แต่งกายเป็นพิเศษสวยงามมากสิ่งนี้แหละที่ชาวสยามเห็นว่าเป็นสิ่งที่งามเลิศคนไทยที่ใส่เสื้อทาบยันสีทองนั้นมักจะเห็นไม่ขาดตานั่นเป็นเครื่องแบบอย่างหนึ่งสำหรับพ่อค้าธรรมดาช่างเหล็กและช่างทำกุญแจมักจะสวมเสื้อแพร ท่านราชทูตของเรามีเครื่องแต่งกายเพียงเท่านี้ ถ้าอยู่ในเมืองลอนดอนหรือมาดริดแล้ว ก็น่าจะพอใช้เหลือเฟือเสียอีก แต่เมื่อมาอยู่เมืองนี้แล้ว ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสับเปลี่ยนกันใช้วันละชุด ในขบวนแห่นี้มีเรือนานาชาติเข้ามาขบวนเพิ่มเติมอีก นี่คือขบวนแห่โดยชลมารควิถี ซึ่งมีสิ่งแปลกประหลาดอันพึงจะพิศวง ดังได้พรรณนามาบ้างแล้ว เรือหลวงที่มาเข้าขบวนปิดทองทั้งลำทุกลำ หลังคาก็ทำอย่างประณีตงดงามมาก และประดับล้วนแล้วไปด้วยประหนกทองคำ ลำหนึ่งมีฝีพายข้างละหกสิบคน ถือพายเล่มเล็กๆ ปิดทองทั้งเล่ม พายเจ้าลงไปในน้ำ แล้วยกขึ้นชูเป็นจังหวะพร้อมกัน ครั้นต้องแสงพระสุริยะก็ดูจรัสโอภาสยิ่งนักที่หมู่บ้านชาววิลันดา เรือกำปั่นอังกฤษลำหนึ่ง พอเรือเชิญพระราชสารผ่านไปก็ยิงคำนับเรื่อยๆ จนหมดดินปืน ไม่มีอย่างมีธรรมเนียมที่ไหนเลย ที่จะยิงคำนับกันเช่นนี้ในพระนครหลวง เมื่อพระราชายังประทับอยู่ที่ป้อมและเรือกำปั่นฝรั่งเศสก็ยิงคำนับแห่งละยี่สิบนัดเศษ เขาไปยืมดินปืนที่อื่น มาบรรจุยิง และพยายามทำให้เสียงดังตามแต่จะได้ ท่านราชทูตได้รับเกียรติยศครั้งนี้ใหญ่หลวงนักถึงกับงันไปไม่กล้าออกปากถามใคร ว่าเป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด เมื่อขึ้นฝั่งนั้นท่านราชทูตเชิญพระราชสารไปด้วย และนำไปประดิษฐานไว้เหนือราชรถเป็นพระมหาพิชัยฤกษ์ ราชรถนี้ยิ่งสวยงามไปกว่าเรือพระที่นั่งหลายเท่า แล้วท่านราชทูตขึ้นนั่งบนเสลี่ยงทอง มีคนหามสิบคน มีออกยานั่งเสลี่ยงตามท่านราชทูตไปข้างละสองคน ส่วนข้าพเจ้านั้นนั่งเสลี่ยงเหมือนกัน แต่มีคนหามเพียงแปดคน ข้าพเจ้าไม่เคยเข้าขบวนแห่ในพิธีอย่างนี้มาก่อน ข้าพเจ้าสำคัญตนว่าเป็นสังตปาปา พวกในงบทูตขี่ม้า พวกพ้องท่านราชทูต คนเป่าแตรงอนและนักการระวางกลางทหารสองแถว ถือโล่เขน บ้างก็ถือดาบ ถือหอบ ตามทางที่ขบวนแห่เคลื่อนไปนั้น เราเห็นช้างเครื่องบ่อยๆ เห็นแล้วก็เห็นอีกตลอดทาง พอถึงพระทวารชั้นนอกขบวนแห่ก็หยุด ท่านราชทูตลงจากเสลี่ยง เชิญพระราชสารจากราชรถ ประคองพานพระราชสาร ย่างเข้าภายในเขตพระราชวังหลวง ท่านราชทูตส่งพานพระราชสารให้ข้าพเจ้าเชิญต่อไป พวกเราเดินท่าทางองอาจผึ่งผายทุกคน พวกในงบทูตเดินหน้าและออกยาเดินขนาบซ้ายขวาไปกับเรา เราผ่านพระลานภายในพระราชวังหลวงไปสี่ห้าแห่ง ที่พระลานแรกมีกองทหารตั้งรับอยู่กองหนึ่ง มีจำนวนหนึ่งร้อยคน นั่งอยู่ในท่าถวายบังคม มีอาวุธโล่เขนวางอยู่ประจำตัวอยู่ข้างหน้า นี้เป็นสิ่งที่ชวนดูยิ่งนัก ข้าพเจ้าคิดเหิมใจว่าทหารพันนี้ห้าสิบคนก็พอจะคลือมือนะ พระลานที่สองมีกองทหารม้า ม้างามงาม มีมาก แต่เครื่องประกอบม้ามีเบาะอานเป็นต้น ดูออกจะคร่ำเคร่และซามอยู่สักหน่อย แต่สิ่งที่ใครๆในพื้นพิภพภาคอื่นไม่เคยเห็นนั้นคือช้าง ช้างเหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่าช้างที่ได้เห็นมาแล้วภายนอกพระราชวังหลวง ทั้งหมดด้วยกันมีอยู่เก้าสิบช้าง ช้างในจำนวนนี้ มีช้างเผือกเรืองนาม ช้างเผือกเรืองนามนี้เป็นช้างที่ตกค้างมาตั้งแต่แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระเจ้าบุเรงนอง ทรงเหลือไว้มิได้เอาไป ออกเดินเที่ยว ถาดหญ้าถาดน้ำก็ใช้ถาดทองคำแท้ ข้าพเจ้าเห็นถาดสองถาดวางอยู่ข้างหน้า ถาดหนึ่งใส่น้ำ อีกถาดหนึ่งใส่หญ้า ช้างนี้เว้นมิได้อาบน้ำเลยเป็นเวลาตั้งหกเดือนมาแล้ว เพิ่งเอาลงอาบน้ำเมื่อเร็วๆนี้ ช้างเผือกเป็นช้างที่สะอาดที่สุด มีผู้พูดกันว่ายังมีลูกช้างเป็นเผือกอีกช้างหนึ่ง คอยสำรองรับตำแหน่งแทนช้างเผือกแก่ เมื่อช้างเผือกแก่ล้มตายไปก็จะได้แทนที่ทันที แต่ข้าพเจ้าไม่เห็น และไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าเห็นช้างสำคัญอีกช้างหนึ่ง ช้างสำคัญที่ขึ้นระหว่างสะพัดชื่อพระยาเสวตกุญชรบรมคเชนทรฉัตรทัน เคยถวายฎีกาต่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขอโทษให้ข้าราชการที่ต้องจองจำอยู่เป็นผลสำเร็จหลายครั้ง และล้มเสียก่อนหน้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสวรรคตเป็นเวลาไม่นานนัก เป็นช้างฉลาดและใหญ่กว่าช้างทั้งหลาย ช้างช้างนี้เป็นช้างทรง ดูท่าทางมีสง่า และมีนิสัยดีกว่าช้างอื่นๆ เมื่อใดพระเจ้ากรุงสยามเสด็จทอดพระเนตร เมื่อนั้นช้างนี้ก็คุกเข่าถวายบังคม มีผู้บอกแก่เราว่าเราจะได้เห็นช้างโขลงใหญ่ๆที่ละโวนะ พระลานสุดท้ายพวกเราเห็นขุนนางหมู่หนึ่งหมอบเอาศอกยันดินก้มหน้าอยู่ข้างทางพวกเราต้องย่างขึ้นบันไดเจ็ดหรือแปดขั้น เข้าไปสู่ท้องพระโรงที่ออกขุนนาง ท่านราชทูตหยุดอยู่ตรงที่ใกล้กับมองซิเออร์คอนสตัน เพื่อรอให้พวกในงบทูตเข้าไปนั่งลงเรียบร้อยพร้อมกันในท้องพระโรงเสียก่อน พวกเราเตรียมการที่จะเข้าสู่ท้องพระโรงก่อนหน้าแล้ว ว่าจะเดินเงยหน้าท่าผึ่งผายอย่างประเพณีชาวฝรั่งเศส และสวมรองเท้าเข้าไปด้วย ก่อนหน้าพระเจ้ากรุงสยามเสด็จออกมาประทับณพระทโรน พวกเรานั่งรออยู่บนม้า ถ้าพระเจ้ากรุงสยามเสด็จออกเมื่อใด พวกเราจะยืนขึ้นถวายคำนับพร้อมกันได้โดยสะดวกเมื่อนั้น ขณะท่านราชทูตและข้าพเจ้ากำลังรออยู่ที่เชิงฐานพระทโรนชั้นนอก พร้อมด้วยเจ้าพระยาพระคลัง ซึ่งตั้งแต่เราเข้ามายังไม่ได้ยินเอ่ยพูดอะไรเลยสักคำเดียว จนกระทั่งเวลานี้ท่านพระคลังจึงได้กล่าวแก่ท่านราชทูตว่า พอท่านทราบข่าวว่ามีราชทูตจากต่างประเทศไกลโพ้นมาถึง ท่านก็มีความปรารถนาจะใคร่ไปเยี่ยมเยียน แต่ติดราชการงานเมืองอยู่ จึงไม่ได้ไป และพอผู้ในงบทูตนั่งลงเรียบร้อย ก็ได้ยินเสียงแตรงอนและมโหระทึกออกมาจากภายใน ฝ่ายข้างนอกก็บรรเลงรับตอบ เสียงนี้เป็นอนุสัญญาณว่าพระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จออก มองซิเออร์คอนสตันเข้าไป เมื่อขึ้นบันไดไปถึงขั้นสุด ก็เหลือบเห็นพระเจ้ากรุงสยามประทับอยู่บนพระทโรนแล้ว ราชทูตก็ถอดหมวกพอย่างเข้าไปถึงท้องพระโรงภายใน ท่านราชทูตก็ถวายคำนับตามอย่างประเพณีชาวฝรั่งเศส ข้าพเจ้าติดตามท่านราชทูตเข้าไปข้างซ้าย แต่ไม่ได้ถวายคำนับ เพราะข้าพเจ้าเป็นผู้เชิญพระราชสาร เราเดินเข้าไปถึงกลางท้องพระโรงระหว่างขุนนางสองแถว ซึ่งนั่งอยู่ในท่าถวายบังคม ในจำนวนขุนนางเหล่านี้มีพระชามาดาแห่งพระเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดีอยู่ด้วยคนหนึ่ง พอเข้าไปถึงตรงนี้ท่านราชทูตก็ถวายคำนับอีกครั้งหนึ่ง เป็นคำรบสอง แล้วก็นั่งลงบนม้าตัวหนึ่ง ซึ่งเจ้าพนักงานเตรียมไว้สำหรับท่านราชทูต แต่ไม่ได้สวมหมวก ท่านราชทูตลุกขึ้นยืนถวายคำนับอีกครั้งหนึ่ง เป็นคำรบสาม ครั้นแล้วจึงเริ่มกล่าวถ้อยกราบบังคมทูล พอจะกล่าวข้อความต่อไปอีกก็ทรุดตัวลงนั่ง แล้วก็สวมหมวก ข้าพเจ้าประคองพานพระราชสาร และยังยืนอยู่ในท่าเดิม ท่านราชทูตกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า ขอเดชะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ กรุงฝรั่งเศส นายข้าพเจ้า ผู้มีเดชานุภาพปรากฏไปในนานาประเทศธานีน้อยใหญ่ เคยมีชัยชนะต่อราชศัตรูหลายครั้งหลายครา และได้ทำสัญญาทางพระราชไมตรีกับประเทศที่เป็นศัตรูกว่าครั้งหนึ่งคราวเดียว บางคราวก็เสด็จพยุโยธาทัพหลวง พระบัญชาการทัพด้วยพระองค์เอง มีรับสั่งให้ข้าพเจ้าให้เข้ามาสู่พระราชสำนักแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งมีพิสัยห่างไกลกันนักหนาให้มาถวายสิ่งประเสริฐแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อให้เป็นที่มั่นพระราชหฤทัยใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในฉันมิตรภาพต่อไป ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถผูกพันสันถวไมตรี แห่งมหาราชทั้งสองพระนครนี้ให้แน่นแฟ้นได้ดี เท่ากับการที่จะดำเนินความเป็นไปแห่งชีวิตในทำนองเดียวกัน โดยนับถือพระเจ้าแต่พระองค์เดียวเท่านั้น นี้เป็นสิ่งที่นายข้าพเจ้าเจาะจงมาโดยเฉพาะพิเศษ ให้ถวายสงฆ์ประเสริฐดังกล่าวแล้วแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ท่านราชทูตกราบบังคมทูลต่อไปอีกว่า มาดว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายข้าพเจ้าทรงมีชัยชนะในปัญหานี้แล้ว พระองค์ทรงพระโสมนัสยิ่งนักเสมอด้วยมีชัยชนะอย่างใหญ่หลวงในสงคราม อีกในหนึ่งเป็นมรรคนำให้เราทั้งหลายตรึกตรองเห็นชัดว่ามหาราชพระองค์ใดที่อุบัติมายังพิภพนี้ ย่อมเป็นผู้ที่พระเจ้าส่งมาโดยเฉพาะทั้งสิ้น หรือจะกล่าวว่าการถือพระราชสมภพนั้น ย่อมได้มาจากผู้ทรงอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่สากล ผู้นั้นคือพระเจ้าโดยแท้จริง ซึ่งมีแต่พระองค์เดียวเท่านั้นเอง และเป็นที่นับถือแห่งบรรดาคริสตศาสนิกชน นี้พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่ให้สิทธิอำนาจทั้งหลายประสบสุขและลาภนั้นคือพระเจ้าบนสวงสวรรค์และพื้นพิภพอันเราท่านทั้งหลายจะต้องกระทำอภิวันทนาการบูชาวิงวอนอ่อนน้อมมิใช่เทพยดาทั้งหลายที่ชนชาวตะวันออกนับถือบูชาเมื่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทมีพระราชศรัทธาและมีพระวิจารณญาณอันสุขุมคัมภีรภาพอาจอย่างทราบกิจจานุกิจทั้งปวงได้โดยตลอดชนี้แล้วเหตุไฉนใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจะทรงละเลยและไม่ทรงเอาเป็นภาระใคร่ครวญดูถึงการที่พึงจะปราศจากอำนาจบ้างท่านราชทูตกราบบังคมทูลพระกรุณาต่อไปอีกว่าตัวท่านจะพึงนำข้อความไปกราบถวายบังคมทูลพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสให้พระองค์ทรงโสมนัสยินดียิ่งนั้นก็คือเรื่องที่พระเจ้ากรุงสยามเปลี่ยนการนับถือศาสนากลับมานับถือศาสนาคริสตศาสนา เช่นนั้นแล้วทางพระราชไมตรีระหว่างสองกษัตริย์และสองพระนครก็จะรุ่งเรืองวัฒนาการสืบไปชั่วกัลปาวสานและบรรดาชนชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาทำการค้าขายและพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศนี้ก็จะวางใจนอนตาหลับเมื่อได้ปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินให้อยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์ในโลกนี้แล้วอย่างไรในโลกหน้าวิญญาณก็จะได้เสวยบรมสุขในทิพยพิมานอันไม่มีการสิ้นสุดดุจกัน ราชทูตสวมหมวกพลางกล่าวคำกราบบังคมทูลก็สุดสิ้นจบลงขณะเมื่อท่านราชทูตกำลังกราบบังคมทูลพระเจ้ากรุงสยามอยู่นั้นถ้ามีข้อความแห่งใดที่กล่าวพาดพิงถึงพระนามพระราชาทั้งสองพระองค์แล้วท่านราชทูตก็ถอดหมวกต่อนนั้นมาก็ถวายเครื่องราชบรรณาการที่ตั้งอยู่ในท้องพระโรงและก็นำข้าพเจ้าและพวกในงบทูตเข้าเฝ้าถวายตัวทันใดนั้นมองซิเออร์คอนสตันผู้ซึ่งมีหน้าที่เป็นล่ามก่อนจับแลถ้อยคำอันท่านราชทูตได้กราบบังคมทูลแล้วนั้นถวายก็กราบถวายบังคมสามลาท่านราชทูตซึ่งในขณะนั้นยังนั่งสวมหมวกอยู่ในท่าเดิมก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ถอดหมวกออกหันหน้ามาทางข้าพเจ้าถวายคำนับพระราชสารแล้วจึงเชิญพระราชสารไปจากข้าพเจ้าเดินตรงไปยังพระทโรนข้าพเจ้าจำต้องชี้แจงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในขณะนี้ให้ท่านฟังบ้างมองซิเออร์คอนสตันพยายามจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทางช่วยเหลือมิให้เสื่อมเสียขนบธรรมเนียมประเพณีฝ่ายบุรพทิศประเทศคือจะไม่ยอมให้พระเจ้ากรุงสยามรับพระราชสารด้วยพระองค์เองแต่ท่านราชทูตตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่าจะถวายพระราชสารด้วยมือของท่านเองมองซิเออร์คอนสตันเคยให้ความเห็นว่าควรจะวางพานพระราชสารลงบนปลายไม้ปิดทอง ขึ้นถวายก็จะสูงถึงพระทโรนที่ประทับได้โดยสะดวกอีกประการหนึ่งท่านราชทูตก็ได้รับคำบอกเล่ามาแล้วว่าพระทโรนนั้นเลื่อนลงมาต่ำก็ได้หรือมิฉะนั้นก็มีบันไดเลื่อนให้สูงขึ้นไปได้เมื่อมองซิเออร์คอนสตันเคยชี้แจงให้เข้าใจเขวออกไปนอกทางเช่นนั้นแล้วเราก็เลยวางใจว่าคงจะถวายพระราชสารโดยลำพังตนเองได้แต่เวลาที่พวกเราย่างเข้าไปภายในท้องพระโรงนั้นก็ได้เห็นพระเจ้ากรุงสยามประทับอยู่ตรงช่องพระบัญชรสูงจากระดับพื้นไม่ต่ำกว่าวาหนึ่งท่านราชทูตกระชิบบอกข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าเห็นจะไม่ได้ถวายพระราชสารด้วยตนเองเสียแล้วเว้นไว้แต่จะเสียบไม้ชูขึ้นไปถวายเท่านั้นข้าพเจ้าขอสารภาพว่าข้าพเจ้าเองก็งันงกตกประหม่าไปหมดหมดปัญญาไม่ทราบว่าจะแนะนำให้ท่านราชทูตทำประการใดข้าพเจ้าคิดว่าจะยกม้าตัวที่ท่านราชทูตนั่งนั้นมาวางให้ใกล้พระทโรนให้ท่านราชทูตต่อเท้าขึ้นไปยืนบนม้านั้นทันใดนั้นพอสิ้นคำกราบบังคมทูลท่านราชทูตก็แข็งใจเดินถือพานพระราชสารเข้าไปวางท่าอย่างองอาจพึงผายบ่ายหน้าตรงสู่พระทโรนที่ประทับเพื่อถวายพระราชสารต่อพระหัตถ์แต่ระวังมิให้ข้อศอกกางเกินกว่าฉากท่านราชทูตประพฤติการอย่างนี้ก็เป็นการจำเป็นอยู่เอง เจ้ากรุงสยามจะต้องก้มลงมารับพระราชสารจนสุดพระองค์ จึงจะถึงมองซิเออร์คอนสตันเคาะกระดานกุกกุกเตือนอยู่ข้างหลังแล้วกระซิบเตือนท่านราชทูตว่าชูขึ้น ชูขึ้น ท่านราชทูตทำหูทวนลมเสีย และไม่ทำตาม พระเจ้ากรุงสยามจำต้องชะโงกออกมาจากพระบัญชร ทรงโน้มพระองค์ลงมาต่ำตั้งครึ่งพระองค์ จึงทรงเอื้อมรับพระราชสารถึง การที่เป็นไปเช่นนี้ดูก็น่าขบขันและน่าหัวเราะ เรื่องที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น พระเจ้ากรุงสยามตรัสกับมองซิเออร์คอนสตันว่าจงปฏิบัติการทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มความสามารถ เพื่อให้เป็นเกียรติยศแก่ราชทูตฝรั่งเศส การภายนอกพระราชวังนั้นตกเป็นธุระงานของท่าน ส่วนการภายในพระราชฐานนั้นเป็นธุระของเราเอง พระเจ้ากรุงสยามไม่มีพระราชประสงค์ที่จะเลื่อนพระทโรนลงต่ำหรือเอาบันไดผ้าเสริมต่อให้สูงถึงพระทโรน แต่พระองค์ทรงกระทำพระธุระให้เสร็จไปได้ และท่านราชทูตก็ไม่ต้องชูพานพระราชสารเทิดขึ้นไปจนถึงช่องพระแลพระองค์ทรงพระอุตสาหะโน้มพระองค์ลงมารับพระราชสารได้ พระสรีระกายและอากัปกิริยาของพระองค์เป็นที่ต้องอัธยาศัยข้าพเจ้ายิ่งนัก ข้าพเจ้ารู้สึกเยือกเย็นใจด้วยน้ำใสใจจริง ข้าพเจ้าอยากจะสนองพระคุณท่านราชทูต การกอดรัดและจุมพิษสำหรับการอันท่านราชทูตได้ปฏิบัติมาแล้วเมื่อตะกี้นี้เอง พระเจ้ากรุงสยามมีรับสั่งว่าในการรับรองทูตครั้งนี้ พระองค์กระทำโดยทรงเต็มพระทัยทุกอย่าง เพื่อให้เป็นเครื่องหมายสำคัญอันตราไว้ว่าได้เป็นไมตรีกับพระเจ้ากรุงฝรั่งเศส โดยเหตุฉะนี้การที่พระองค์ได้เห็นราชทูตของพระเจ้ากรุงฝรั่งเศส จึงมีพระทัยยินดียิ่งนัก เพราะทรงคิดว่าเสมอด้วยได้เห็นพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสฉะนั้น พระองค์ทรงไต่ถามถึงทุกสุขแห่งพระราชวงศ์ฝรั่งเศส และเรื่องงานพระราชสงคราม ท่านราชทูตกราบทูลสนองพระองค์การว่าพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสเมื่อทรงยึดที่มั่นในแคว้นลุกเซมเบอร์ได้แล้ว ก็เท่ากับบังคับพระราชาประเทศสเปนวิลันดา และพระเจ้าเยอรมันหลายพระองค์ให้ลงนามในหนังสือสัญญา ซึ่งมีอายุ ยี่สิบ ปี ในที่สุดพระเจ้ากรุงสยามทรงประสาทพระพรให้แก่ท่านราชทูต ขอให้เจ้าบนสวงสวรรค์จงบันดาลให้ท่านราชทูตกลับไปถึงเมืองฝรั่งเศสโดยสวัสดิภาพ เสมือนเมื่อมายังประเทศนี้ ข้าพเจ้าลืมบอกท่านไปว่าสังฆราชเดอเมเดโลโปริสและบาทหลวงเดอลิยอนเข้าไปอยู่ในท้องพระโรงก่อนพวกเรา พอท่านราชทูตถวายพระราชสารแล้ว ข้าพเจ้าก็ทรุดตัวลงนั่งบนพรงข้างขวาท่านสังฆราช สังฆราชก็อยู่ทางซ้ายข้าพเจ้าบาทหลวงเดอลิยอนนั่งอยู่ข้างหลังท่านสังฆราชมองซิเออร์คอนสตันหมอบอยู่ข้างหน้าท่านราชทูตหน่อยหนึ่ง พอสิ้นกระแสพระราชดำรัสแล้วสักครู่หนึ่ง ก็ได้ยินเสียงแตรงอนและมโหระทึกอย่างเดียวกับเมื่อเวลาจะเสด็จออกขุนนาง ทั้งนี้เป็นการเตือนคนภายนอกให้ทราบว่าพระเจ้ากรุงสยามจะเสด็จขึ้น พระองค์ลุกขึ้นและถอยไปจากพระทโรนช้าๆ พระวิสูตรก็คลายคลี่เลื่อนลงปิดช่องพระบัญชร ท่านราชทูตยังคงนั่งอยู่ที่ม้าตามเดิม เพื่อให้เวลาแก่พวกในงบทูตเข้าแถวไปกับมองซิเออร์วาเช ผู้ซึ่งไม่ได้ แต่จะเป็นผู้แถลงข้อความที่พระเจ้ากรุงสยามรับสั่งเท่านั้น ยังมีหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์อีกส่วนหนึ่งด้วย ท่านสังฆราชบาทหลวงเดอลียอน และข้าพเจ้าก็ตามไปข้างหลัง แล้วต่อมาอีกสักครู่หนึ่งท่านราชทูตและมองซิเออร์คอนสตันจึงออกเดิน ครั้นพระเจ้ากรุงสยามเสด็จขึ้นแล้ว ท่านพระคลังและขุนนางผู้ใหญ่ซึ่งหมอบเฝ้าอยู่นั้น จึงพากันลุกขึ้นพร้อมกัน น้องเขยพระเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดี และพระราชโอรสของพระเจ้ากรุงสยามก็เฝ้าอยู่ในหมู่ขุนนางนี้ด้วย สิ่งใดที่ข้าพเจ้าบอกท่าน สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าทราบดีอยู่แล้ว ออกพระหนุ่ม พระปีฝรั่งเรียกหม่อมปีด คนโปรด เจ้ากรุงสยามมาคอยรอรับท่านราชทูตอยู่ที่พระมหาปราสาท และตามหมู่ข้าราชการออกมาข้างนอกด้วย ขากลับเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างคงเดิมทั้งสิ้น เป็นต้นว่าบรรดาข้าราชการช้างและกองทหาร พอท่านราชทูตออกมาพ้นพระทวารพระราชวังหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยา ก็ขึ้นเสลี่ยงเดินขบวนกลับ ข้าพเจ้าก็ขึ้นเสลี่ยงเดิมของข้าพเจ้า พวกในงบทูตขี่ม้าตามไป นอกนั้นเดินเท้า เราลงเรือจะกลับไปที่พัก แต่ไม่ช้าพอไปถึงท่าน้ำปลายถนนจีนเราก็ขึ้นจากเรือ แล้วก็เดินขบวนผ่านถนนบ้านแขกไป ถนนสองสายนี้เป็นถนนที่ดีที่สุดในพระนครศรีอยุธยาบ้านช่อง ทั้งสองฟากถนนก็ก่อด้วยอิฐและหิน ตึกรามชนิดนี้ถือกันว่าเป็นการออกหน้าออกตาในประเทศนี้ ขากลับเดินเป็นขบวนทำนองเดียวกับเมื่อขามา ในที่สุดก็มาถึงที่พัก แต่ต้องเดินขบวนแทรกมากลางชุมนุมชน มองเห็นสีสะคนสลอนไป ไม่เห็นอะไรเลยแน่แล้ว เมืองนี้มีผู้คนมามายล้นหลาม แต่ยังไม่เหมือนกรุงปารีส ปราสาทราชมณเฑียรก็ใหญ่โตระโหฐาน ดูสง่างามอร่ามสุขใสไพโรจน์ทางขวามือมีพระมหาปราสาทองค์หนึ่ง มีหลายยอด ยอดพระมหาปราสาทนี้สวยงามมาก มีแสงสุขใสเป็นประกายพราวตา ปลายยอดทาสีเหลือง ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะทำด้วยทองคำเสียด้วยกำแพงพระมหาปราสาททาสีขาว กำแพงย่อลดหลั่นเป็นมุมเป็นเหลี่ยมมาก ประดับประดาด้วยกระเบื้องลายครามสีต่างๆ มีสีขาวสีเหลืองและสีน้ำเงินเป็นต้น สลับสีกันเป็นลวดลายงดงาม อีกสองวันน้ำพุก็จะแล้วเสร็จ กำลังทำสระขังน้ำที่จะส่งไปยังน้ำพุ เร่งรัดทำกันทั้งกลางวันกลางคืน ด้วยประการฉะนี้ท่านอาจมีความเห็นว่าคนเหล่านี้ทำการขมักเขม้นไม่ ถ้าเห็นถลายเชื่อหน่าแช่ จากคำบอกเล่าของบาทหลวง เดอซัวสีก็บ่งชี้ว่าใช้พระที่นั่งในพระราชวังหลวง กรุงศรีอยุธยานั่นแหละ ในการจัดรับรองพระราชสารจากคณะทูตฝรั่งเศส ซึ่งจะเป็นพระที่นั่งหลังใดไม่ได้ นอกจากพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท กรุงศรีอยุธยานั่นเอง